ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสบายดีพี่น้องป้องปายเมื่อสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวญ้อ Channel นะ มื้อนี้บ่าวญ้อกะได้มาถึงกรุงเทพ เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮอดตั้งแต่เช้าพุ่นละแล้วก็มื้อนี้บ่าวญ้อกะได้เข้ามาเฮ็ดงานตามปกตินะ เข้าประจำการตามปกติ คืองานบ่าวญ้อเองเนาะงานประจำของบ่าวญ้อเนี่ยแหละ หลังจากที่บ่าวญ้อลงมาจาก สกลนครนะบ้านเกิดนะ กลับไปธุระที่พี่น้องเห็นในคลิปนั่นแหละนะว่าบ่าวญ้อไปยังนะ มื้อนี้บ่าวญ้อก็ได้ลงมาแล้วนะ ก็มาแจ้งข่าวพี่น้องแล้วก็ขอบคุณขอบใจพี่น้องทุกคนที่ เป็นกำลังใจให้บ่าวญ้อในการเดินทางทั้งไปและกลับเนาะ ก็ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเนาะแล้วก็บ่าวญ้อสิมาต่อด้วยคลิปทำเครื่องดนตรีจากใบไม้เนาะ สิเป็นอะไรนั่นมาทดลองมาเบิ่งนำกันกับบ่าวญ้อเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวญ้อขอกลับกล้องแป๊บนึงนะ เฮามาเบิ่งกันเลยว่า ใบไม้ชนิดนั้นสิเป็นใบไม้หยังนะปกติแล้วใช้ใบม่วงเออใบมะม่วงก็ได้หรือว่าใบไม้อ่อนที่ว่าเป็นใบยาวเนี่ยก็ได้หรือใบสั้นที่ว่าแต่ว่าให้เป็นใบอ่อนนะ เดี๋ยวบ่าวญ้อสิพาพี่น้องไปเอาใบไม้เด้ออาจสิช่วงที่บ่าวญ้อไปเอาใบไม้ ก็สิได้ยินแต่เสียงบ่าวญ้อเนาะพี่น้อง ใบไม้ชนิดนั่นก็คือ นะ ใบ ผักกูดบ่แม่นเด้อ ใส่ยอดทองกับบ่ได้นะพี่น้องนะ ซึ่งบ่าวญ้อสิเอาก็คือ ใบนี้นะเขาเอิ้น ใบบัวสวรรค์เนาะพี่น้องบ่าวญ้อสิขอเอาไปสองใบนะ โอ้ยโทษโทษโทษเอามาหลายโพดว่าเสียมาสองใบพี่น้องเอ้ย ในตังบักหลาย หาบ่เป็นหยัง มันหลุดมาแล้วเฮาก็เอาไปหมดนี่ละเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิดังหรือบ่นะ มาเบิ่งนำบ่าวญ้อเด้อเอาเอามา ต่อใบแรกนะ ใบแรกที่บ่าวญ้อเด็ดใบแรกเลยนี่แหละนะใบนี้นะมันสิดังหรือบ่นะมาเบิ่งเนาะ มาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อมาลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ย ที่บ่าวญ้อเห็นนี่บ่าวญ้อคิดฮอดตอนสมัยที่บ่าวญ้อยังเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะ มันบ่มีหยังเฮ็ดนะก็เลย ได้ใบไม้มาแล้วก็มีรุ่นอ้ายเพิ่นพาเฮ็ดแต่บ่าวญ้อกะ มาเฮ็ดนำเพิ่นแล้วก็มันก็ดังเนาะ แต่ก็ลองเบิ่งว่ามันถึงแล้วมันนานแล้วมันโดนแล้วที่ว่าบ่ได้เฮ็ดนะ ก็คือปีก้านบักหุ่งนั่นแหละนะบ่าวญ้อกะบ่ได้เฮ็ดแต่โดนแล้วก็มันก็ยังดังเนาะอันนี้เฮาก็มาลองเบิ่งว่ามันสิดังบ่นะ ทดสอบทดสอบวิธีทำนะเฮาแบมือออกมาอันนี้เอาไม้ใบ ใบไม้มาเน็บนะเน็บนะฮะพยายาม ใช้นิ้วชี้นะหรือว่านิ้วชี้นิ้วโป้งเฮานี่แหละให้มันอยู่ในร่องของนิ้วโป้งของเฮาแบบนี้เนาะพี่น้องอาจจะบ่เห็นเนาะ ให้มันอยู่ในร่องนิ้วโป้งสองสองข้างนะ เฮาก็พยายามจับส้นให้มันได้เนาะ ใบนี้ก็ดังแต่ก็ยังบ่ดีปานใด ลองใบใหม่นะ เฮ็ดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พยายามเอาให้มันไว้อยู่ในร่องของนิ้วโป้งทั้งสองข้างนะ เราก็ค่อยๆขยับนะ กระดังกะบดีบันได ลองใบใหม่นะ พยายามทดสอบไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ เราก็พยายามหาร่องมันให้ได้นะ นะดังเซยเนาะพี่น้อง มันกระดังอีหลี เราใช้วิธีการดูดนะพี่น้องนะดูดเข้าไป อาจจะเป่ามั้งเป่าก็อาจจะดังดังแต่มันสิดังบ่ดีเท่าเฮาดูดเพราะว่าดูดมันจะเสียงดีกว่า ก็เป็นอันสำเร็จเนาะพี่น้อง ทำเครื่องดนตรีด้วยใบไม้เนาะ เครื่องดนตรีชาวเขาชาวป่านะ ซึ่งเข้าป่าแล้วมันจะบ่มีดนบ่มีเครื่องดนตรีก็สิมีใบไม้มีกระบอกไม้ไผ่หรือว่ามีไม้แก่นที่สิเอามาเฮ็ดเครื่องดนตรีได้เนาะพี่น้อง ก็ให้พี่น้องลองเบิ่งนะลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งคือบ่าวญ้อเด้อ มันสิดังคือบ่าวญ้อหรือบ่นะ ก็คลิปนี้ก็บ่าวญ้อก็บ่มีหยังหลายยังมาเฮ็ดคลิป ขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้บ่าวญ้อมาโดยตลอด ในการเดินทางหรือว่าในการทำคลิปเนาะก็ขอขอบคุณขอขอบใจพี่น้อง มื้อนี้บ่าวญ้อก็ขอกล่าวคำว่า ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ก่อนจบคลิปอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่บ่าวญ้อสิลงคลิปใหม่ๆ ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมและรับฟัง ถ้าบ่าวญ้อผิดพลาดประการใด ก็ขอให้พี่น้องคอมเมนต์บอกบ่าวญ้อได้ใต้คลิปเด้อ คอมเมนต์ใต้คลิปนี่แหละนะ ต้องการให้บ่าวญ้อปรับปรุงแบบใดบอกบ่าวญ้อได้ บ่าวญ้อรับฟังและก็บ่าวญ้อ ยินดีที่จะ ปรับปรุงตัวเองปรับปรุงในการเฮ็ดคลิปเนาะก็ขอขอบใจขอบคุณพี่น้องมื้อนี้ลาไปก่อนแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสบายดีพี่น้องทุกทุกคนบ๊ายบายไปแล้ว